ในอรรถกถาหน้า559ที่พระองค์ตรัสเล่าว่า ดูก่อนสารีบุตร ในครั้งนั้นเราเป็นพระโพธิสัตว์ มเหสินาชื่อว่าแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เพราะแสวงหาโพธิสมภาร สัมภาระที่จะช่วยให้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีทานบารมีเป็นต้น แต่ละอย่างนี้ทำด้วยความยิ่งใหญ่จริงๆโดยวิธีนี้ได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว เหมือนอย่างที่แสดงแก่เธอในบัดนี้แหละ ที่แสดงให้ฟังเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะว่างั้น บัดนี้พระพุทธเจ้าเพื่อแสดงถึงประโยชน์ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี ประโยชน์ที่พระองค์บำเพ็ญทั้งหมดเพื่ออะไร เพื่อโพธิญาณเพราะประโยชน์ที่พระองค์ต้องการอย่างแท้จริงก็คือประโยชน์คือโพธิญาณพระองค์ทำทุกขกิริยา กิริยานี่แปลว่าความประพฤติทุกขะคือทำยากพระองค์ทำสิ่งที่พระองค์ทำยากที่กล่าวแล้ว นะในคัมภีร์จริยาปิฎกหรือที่ไม่ได้กล่าวในคัมภีร์จริยาปิฎก พระองค์ประพฤติปฏิบัติเป็นไปตลอดกาลนาน ด้วยการบำเพ็ญบารมีนั้นให้บริบูรณ์รวมเป็นอันเดียวกันโดยสังเขป เรียกว่าพูดสรุปทั้งสี่อสงไขยแสนกัปย่อๆว่า เราได้เสวยทุกข์และสมบัติมากมายหลายอย่าง ในภพน้อยและภพใหญ่ ตามนัยยะที่กล่าวแล้ว จึงได้บรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด คือการสร้างบารมีของคนภายนอกกับ ของพระพุทธเจ้านี่ต่างกัน บุคคลภายนอกนั้นร้องเรียกหาบารมีจากภายนอกคือบุคคลทั่วๆไปเนี่ยนะ เวลาจะเรียกร้องหาบารมี นะบารมีก็คือฤทธิเดชอำนาจอะไรคล้ายๆแบบนี้นะจะร้องเรียกหาจากภายนอกนะว่าผู้มีบารมีมากก็คือภายนอกยอมรับมากก็เรียกว่าเป็นผู้มีบารมีมากก็เลยมัวแต่สั่งสมรวบรวมแต่วัตถุภายนอกมากๆเพื่อตัวเองจะได้มี บารมีมากอันนั้นคือชาวโลก แต่ของพระพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น พระองค์แสวงหาบารมีจากคุณธรรมภายในใจของพระองค์ แสวงหาทานกุศลที่เกิดจากใจของพระองค์แสวงหาศีลแสวงหาเนกขัมมะแสวงหาปัญญาแสวงหาวิริยะแสวงหาขันติแสวงหาสัจจะแสวงหาอธิษฐานแสวงหาเมตตาแสวงหาอุเบกขาจากใจของพระองค์ บารมีเนี่ยที่พระองค์แสวงหาคือแสวงหาคุณธรรมที่อยู่จากใจของพระองค์พระองค์สร้างใจของพระองค์ให้เป็นบารมี ไม่ใช่มีบารมีโดยการไปร้องเรียกหา ผู้อื่นมาช่วยสร้างบารมีแก่ตัวไม่ใช่การสร้างบารมีโดยการเที่ยวขอความช่วยเหลือ เหมือนกับเราขออดอยากนะฮะไม่ใช่ทำตัวแบบอดอยากแล้วก็เที่ยวแสวงหาทำตัวขอทานมาช่วยสร้างบารมีหน่อยนะมาช่วยบริจาคให้ข้าพเจ้าหน่อย นะท่านทั้งหลายจะได้สร้างบารมี ไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นแสวงหาการให้แสวงหาว่าทำอย่างไรตัวเองจะมีโอกาสได้ให้ทำอย่างไรจะได้รักษาศีล เพราะบารมีของพระองค์เนี่ยนะที่ทรงสั่งสมมาสี่อสงไขยเนี่ยพระองค์แสวงหาคุณธรรมจากใจของพระองค์ ไม่ใช่แสวงหาการนับถือ ถ้าพระองค์แสวงหาการนับถือเนี่ยพระองค์เป็นเจ้าศาสดาตั้งหลายชาติ เป็นศาสดาผู้ยิ่งใหญ่อยู่แล้วถ้าหากว่าการนับถือเป็นความสำเร็จในการสร้างบารมีแต่ไม่ใช่ การนับถือเป็นต้นไม่ใช่ตัวบารมี ตัวบารมีคือคุณธรรมที่อยู่ในจิตใจ ที่พระองค์สั่งสมอบรมแต่ละอย่างก็ทำแบบแลกด้วยร่างกายแลกด้วยเลือดเนื้อตลอดจนถึงแลกด้วยชีวิตก็ไม่ใช่ชาติเดียว ชาติแล้วชาติเล่าชาติแล้วชาติเล่าในการสั่งสมคุณธรรมที่มีอยู่ในใจ สั่งสมทานกุศลกุศลที่เกิดจากการคิดจะให้คิดจะให้ สั่งสมศีลกุศลที่เรียกว่าสังวรสังวรสังวรปิดกั้นห้ามบาปห้ามอกุศล เพิ่มพูนจิตคิดจะออกจิตคิดจะออกเพิ่มพูนในความคิดจะออกเพิ่มพูนความรอบรู้เพิ่มพูนสติปัญญาอยู่ตลอดเวลา กระทำบุญกุศลเหล่านี้ทำด้วยความภาคเพียรอุตสาหะไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย นะกระทำด้วยความบากบั่นและมั่นคงทำอย่างมีน้ำอดน้ำทนมีความกล้าหาญอดทนอย่างเป็นเลิศ ไม่บ่นไม่เสียใจ ไม่ตำหนิเป็นคนที่เรียกว่าไม่ให้ทุกข์ให้โทษให้ภัยแก่ใคร จะไม่เคยบอกว่าโอ้ฉันบำเพ็ญบารมีไม่ได้เพราะอะไรมีไหม พวกนี้มาขวางบารมีของฉันมีไหม ตั้งแต่เรียนมาเนี่ยในจริยาปิฎกพวกนั้นขวางทานบารมีของฉันขวางศีลบารมีของฉันเป็นต้นไม่ จะไม่มองเหตุการณ์ภายนอกเป็น อุปสรรคในการเจริญกุศลเพราะท่านเป็นผู้ที่มีความอดทนเป็นเยี่ยมมีสัจจะที่เที่ยงแท้และแน่นอนท่านเพิ่มพูนคุณธรรมของท่านอย่างนี้ จนกว่าคุณธรรมคือจิตใจเนี่ยนะจนเต็มเปี่ยมบริบูรณ์เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคิดดูว่าจะต้องสร้างขนาดไหนสร้างใจอ่ะนะงานตัวอื่นๆสร้างวัตถุภายนอกสร้างตึกใช่ไหมเอาหินเอาอิฐเอาดินเอาปูนเอาทรายมากองกองก็ถ้ามีบุญก็ทำไม่ยากก็สำเร็จแล้วแต่สร้างใจนี่สิ สร้างใจถ้าสร้างให้แค่สงบเฉยๆมันก็ไม่น่าจะยาก แต่นี่มันสร้างทั้งคุณธรรมทั้ง10ประการสร้างทั้งทานกุศลศีลกุศลเป็นต้นเนี่ยนะจนกว่าคุณธรรมเหล่านี้เต็มเปี่ยมได้เป็นพระพุทธเจ้าทีนี้ไอ้การสร้างคุณธรรมทางจิตใจเนี่ยนะชีวิตที่จะต้องไปเกี่ยวข้องจะต้องไปเดินไปประสบพบปะในสังสารวัฏเนี่ยจะทุกข์ขนาดไหน ผู้ที่อยู่ธรรมดานี่ก็ทุกข์แต่ละชาติแต่ละชาติเราก็เห็นอยู่แล้ว นะอย่างก็ถามดูเถอะคนในโลกนี้ที่เกิดมาเนี่ยนะมีความสุขสักกี่คนหนอไม่ทุกข์ทางกายก็เศร้าโศกเสียใจไม่ทุกข์กายก็ทุกข์ใจไม่โศกะก็ปริเทวะไม่ก็อุปายาสประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักพลัดพรากจากของรักปรารถนาแล้วไม่สมหวังเป็นต้น แต่ว่ารวมๆก็คือบริหารตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นตัวทุกข์สรุปว่าเกิดมาในโลกก็แบกแต่กองทุกข์ทีนี้ ไอ้ทุกข์เหล่านี้มันไม่ได้มีแค่ชาติเดียวก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ เท่าไหร่สี่อสงไขยแสนกัปเพื่อเพิ่มพูนกุศลธรรมในใจของตัวสร้างฐานคือกุศลธรรมภายในใจจนได้สำเร็จเป็น พระพุทธเจ้า จนได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ย เสวยทุกข์มากมายหลายอย่าง ถ้าใช้คำว่ามากของพระพุทธพจน์แล้วก็ไม่ต้องห่วง ว่าจะทุกข์ขนาดไหน บางแห่งพระองค์บอกว่าโพธิญาณของพระองค์เนี่ยนะได้มาโดยยาก นะได้มาโดยยากมีไหมทานที่ไม่เคยให้ ไม่เคยมีศีลที่ไม่เคยรักษาไม่มีเนกขัมมะที่ไม่เคยเจริญไม่มีปัญญาที่ไม่ได้ อบรมไม่มีความท้อแท้พระองค์กระทำคุณธรรมเหล่านั้นจนเต็มเปี่ยมจึงได้ ตรัสรู้พัน เรียกว่าเจริญคุณธรรมเพื่อสร้างจิตใจเนี่ยนะคิดดูว่าทางร่างกายจะลำบากขนาดไหนกว่าจะได้คุณธรรมเหล่านั้นแต่บุญก็คือบุญ สิ่งที่พระองค์ทำนี่ให้ผลเป็นสุขไหม กุศลทุกชาติที่พระองค์ทำเนี่ยนะให้ผลเป็นสุขใช่ไหมบอกใช่ พระองค์ก็บอกว่า เราได้เสวยสมบัติมากมายหลายอย่างเพราะผลแห่งบุญเหล่านั้นทำให้พระองค์ได้เสวยสมบัติเช่นเป็นพระเจ้ากุรุเป็นต้นเนี่ยนะเป็นอะไรนะพระเจ้ามันทาตุราชที่เสวยสมบัติเนี่ยนะ เรียกว่าเป็นมนุษย์ที่เสวยความสุขนานที่สุดในสวรรค์ ถามว่านานแค่ไหน ท้าวสักกะตาย36องค์อ่ะ คิดง่ายๆว่า สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะมีอายุเท่าไหร่36ล้านปี36ล้านปีคูณ36อีกครั้งหนึ่ง นะนั่นแหละท่านเสวยสุขอยู่นานขนาดนั้น36ล้านปี36ครั้งเลยนะ สมัยนั้นมนุษย์มีอายุเป็นอสงไขยปี มนุษย์อายุยืนมากจนลืมตายอ่ะ ท่านเสวยสุขอย่างเดียวนะอย่างเช่นพระเจ้ามันทาตุราช แล้วก็สมบัติอื่นๆอีกเช่นมหาสุทัศนะเป็นต้น เรียกว่าเสวยความสุขเหมือนกับท้าวสักกะ พระองค์นั้นท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ในภพที่เจริญภพที่เสื่อม แล้วก็เดือดร้อนด้วยทุกข์หลายอย่าง ถึงขนาดว่า เสวยอยู่ในภพน้อยภพใหญ่เนี่ยนะ มีทุกข์ไหมบอกว่าทุกข์แต่ก็ไม่เดือดร้อนด้วยทุกข์หลายอย่างอธิบายว่า คนทั่วๆไปเนี่ยนะ ถ้าตัวเองมีความทุกข์เนี่ยนะมีเหตุผลสมควรต้องไม่เจริญบุญใช่ไหม สมมติถ้าไม่สบายก็มีเหตุผลที่จะต้องไม่ทำบุญ มีเหตุผลอธิบายได้ว่าไม่จำเป็นต้องให้ทานไม่จำเป็นต้องรักษาศีลถ้าไม่สบายเนี่ยมันอ้างได้ อ้างให้มีอธิบายได้ว่าไม่ต้องทำบุญ เพราะไม่สบาย แต่ท่านบอกว่าไม่เดือดร้อนด้วยทุกข์หลายอย่าง ทุกข์เหล่านั้นถึงจะมีก็จริงอยู่แต่ไม่เป็นอุปสรรคในการเจริญกุศลเพราะฉะนั้นความทุกข์เหล่านั้นในภพน้อยภพใหญ่จะไม่เป็นข้อแม้ว่าทำกุศลไม่ได้ เพราะในบรรดาท่านสมาทานเนี่ยนะท่านก็เก่งนะท่านสมาทานบารมีไว้10ข้อเพราะฉะนั้นมันจะต้องได้หนึ่งอย่างในบรรดาบารมี10เพราะถ้าป่วยแล้วจะต้องได้หนึ่งอย่างจากการป่วย อย่างน้อยก็ได้ตั้งหลายบารมีจากความเจ็บป่วยวันถ้าป่วยนี่จะเจริญบารมีอะไรมาไล่ดูทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ยนอนสมป่วยๆอยู่น่าจะได้สักข้อหนึ่งนะได้ไหม สมาทานศีลได้ไหม ได้ทำไมจะสมาทานศีลไม่ได้เจริญเมตตาได้ไหมได้ โอ้ไม่เป็นอุปสรรคเลยแม้แต่นิดเดียวนะที่จะบำเพ็ญบารมียามเจ็บป่วยท่านบอกว่า ถึงประสบความทุกข์มากมายอย่างนั้นท่านก็ไม่เดือดร้อนไม่เป็นเหตุผลอธิบายว่าไม่ต้องเจริญกุศล นอนเกลือกกลั้วอยู่ด้วยบาปและอกุศลไม่เลย ขณะเดียวกันไม่ถูกฉุดคร่าด้วยสมบัติหลายอย่าง คำว่าไม่ถูกฉุดคร่าด้วยสมบัติบางคนเนี่ยนะมัวแต่ติดความสุขจนทำความดีไม่ได้ ถามว่ามีสมบัติอันไหนบ้างที่เป็นเหตุผลฉุดให้ท่านไม่ได้ให้ทานรักษาศีลเป็นต้นประสบอยู่ในโลกธรรมฝ่ายดีจนท่านไม่ทำบุญเลย ปล่อยปละละเลยประมาทไม่ยอมเจริญคุณงามความดีนี่มีไหม บอกไม่มี สรุปว่าท่านไม่เดือดร้อนด้วยความทุกข์หลายอย่างถึงอย่างนั้นก็ไม่ถูกฉุดคร่าด้วยสมบัติหลายอย่าง เป็นผู้ขวนขวายในการบำเพ็ญบารมี ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันสมควรแก่บารมีเหล่านั้น จึงได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างสูงสุดคือพระสัพพัญญุตญาณอนุตตระแปลว่าไม่มีอะไรจะยิ่งกว่านี้อีกแล้ว ท่านบอกว่าอรหัตตมรรคของบางท่านให้ผลเป็นสุขวิปัสสกอรหัตตมรรคของบางท่านให้ผลเป็น วิชาสามบางท่านให้ผลเป็นปฏิสัมภิทาสี่บางท่านให้ผลเป็นอภิญญาหกบางท่านให้ผลเป็นสาวกโพธิญาณบางท่านให้ผลเป็นปัจเจกโพธิญาณของท่านอนุตตระเหนือกว่า บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดแล้วก็สัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้โพธิคืออริยมรรคที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้วก็เป็นฐานอย่างดีแห่งสัพพัญญุตญาณ นะสัพพัญญุตญาณที่เป็นเหมือนกับมหาวชิรญาณเนี่ยนะญาณที่เป็นประดุจเพชรเนี่ยนะ เจาะแทงทะลุ บอกว่าสัพพัญญุตญาณของพระองค์เนี่ยรู้สรรพสิ่งไม่มีติดไม่มีขัดเลย